สวยๆ งามๆ ทั้งนั้นเลยค่ะ เพราะว่าเป็นการพัฒนาสินค้าให้มีความทันสมัย แต่ในขณะเดียวกันก็ยังคงเอกลักษณ์ของงานหัตถกรรมลายไทยหัตถกรรมพื้นบ้านอีกด้วยค่ะ นี่เป็นผลงานการพัฒนาฝีมือของชาวบ้านที่เข้าไปรวมตัวกันอยู่ที่บ้านของครูออสค่ะ อยู่ที่ตำบลบางเจ้าฉ่า อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทองค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ของชาวบ้านเมื่อก่อนเนี่ยก็ไม่ได้มีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะทำเครื่องใช้ไม้สอยภายในบ้าน หรือว่าอุปกรณ์ในการทำการเกษตร หรือว่าใช้ในการจับสัตว์ค่ะ แต่ในช่วงโควิด -19 ที่ผ่านมาเกิดปัญหาหลายอย่างค่ะ ชาวบ้านไม่สามารถที่จะขายสินค้าได้ และในขณะเดียวกันซึ่งเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยว เชิงวัฒนธรรม ก็ไม่สามารถที่จะรองรับนักท่องเที่ยวได้ ทางครูออสก็เลยเห็นใจชาวบ้านนำเอาสินค้าหัตถกรรมที่ชาวบ้านทำขึ้นมานี่แหละค่ะ ไปโพสต์ขายทางสื่อสังคมออนไลน์ และนี่ก็เลยกลายเป็นจุดเริ่มต้นในการที่จะให้ชาวบ้านมีการพัฒนาสินค้าให้มีความละเอียดปราณีตนำเอาลายไทยมาดัดแปลงใช้จนกลายเป็นสินค้าที่เป็นของที่ระลึกค่ะ
ครับของที่ว่านี้ก็กลายเป็นของพรีเมียมไปเลยนะครับคุณผู้ชมทำให้ลูกค้านั้นเตะตานะครับเห็นจากในช่องทางสื่อโซเชียลเริ่มสั่งกันเข้ามาเรื่อยๆและอย่างช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาคุณผู้ชมยอดออเดอร์สั่งเข้ามากันข้ามปีทีเดียวนะครับตอนนี้ของหลายๆอย่างนะครับนอกจากขันโตกแล้วมีกระเป๋างามๆทั้งแบบกระเป๋าธรรมดาก็มีกระเป๋าพรีเมียมก็มีครับหลากหลายราคาเริ่มต้นนะครับอยู่ตั้งแต่ 8,000 บาทขึ้นไปหรือถ้าเป็นชุดขันโตกแบบเซ็ตใหญ่ครบ4ชิ้นเลยคุณผู้ชม 15,000 บาทกระเป๋าก็มีหลากหลายลวดลายตะกร้าก็มีหลากหลายลวดลายนะครับราคาตั้งแต่หลักพันไปจนยันหลักหมื่นด้วยที่ขายดีได้แบบนี้ครับเพราะว่าแนวคิดในการปรับเปลี่ยนรูปแบบของผลิตภัณฑ์รวมถึงเติมเรื่องของความประณีตลงไปอย่างที่ครูออสบอกครับ
เป็นลายไทยผมเอาลายไทยไปใส่เพื่อให้รู้เลยว่า
ค่ะอาจารย์ยก ค่ะ
ลายเนี้ยมันมาจากบ้านผมอะไรประมาณเนี้ย
อืมคือลายพิเศษที่เราคิดเองที่บ้านเรา
ไม่มันเป็นลายของ ลายดั้งเดิมอยู่แล้วแต่ว่าผมอยากให้งานของผมอะคนจดจำได้มีเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของงานจักสานของที่บ้านผมผมก็เลยเลือกเอาลายไทยดีกว่า
ค่ะ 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 อืม
มาใส่บนกระโหลกส่วนใหญ่เขาจะไม่ใช้ลายนี้กัน
ค่ะอาจารย์ตั้งนิดนึง
ครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่เขาจะไม่ได้ใช้ลายนี้กันเป็นลายสองลายสามอะไรประมาณเนี้ยครับแต่ผมอะอยากให้มันมีความแตกต่างจากงานของที่อื่นจะได้รู้ว่าเอ้ยถ้างานเกรดพรีเมียมจะต้องเป็นลายนี้
ค่ะ ค่ะ
เข้าให้มันผสมกับตัวงานอะไรประมาณเนี้ยครับ
อืม
ใครที่สนใจอยากจะไปเยี่ยมชมงานจะไปซื้อหรือไปดูวิธีการทำวิชาต่างๆก็ได้เหมือนกันนะครับที่สถานีการเรียนรู้บ้านครูออส 0632176694 ได้ทุกวันนะครับจะได้เห็นกรรมวิธีในการจักสานภูมิปัญญานะครับรวมถึงวิธีการป้องกันมอดไม่ให้มากัดกินด้วยนะครับจะได้เก็บสินค้าเหล่านี้ไปได้อย่างยาวนานแล้วก็ยังเปิดเป็นพื้นที่หมู่บ้านชุมชนแหล่งท่องเที่ยวด้วยนะครับที่จังหวัดอ่างทองที่บางเจ้าฉ่ามีฐานเรียนรู้การเที่ยวหลากหลายต่างๆตอนนี้เริ่มเปิดให้บริการกลับมาท่องเที่ยวกันได้แล้วครับ